พวกเธอคลิปนี้มันก็จะเสียงดังหน่อยนะไม่ได้เปิดแอร์ไงฉันเปิดพัดลมเวลาพากย์มันก็จะมีเสียงพัดลมดังหน่อย
ฉัน
<laughs> วันในคลิปนี้น้องปื้มก็ไม่สบายไม่กินอะไรทั้งวันเลยพวกเธอกลางวันก็ตั้งแต่เก้าโมงแต่ก็ตื่นเร็วฉันก็เลยได้ออกไปรับน้องปิมเร็วหน่อยมีเวลาเหลือเยอะฉันก็เลยถามว่าน้องปื้มจะกินแซนด์วิชเซเว่นไหมฉันพูดเข้าหูอารมณ์ดีพวกเธอเขาก็บอกว่าปื้มกินแซนด์วิช
ตอน
<laughs> เนี่ยบอกว่าพาลูกมากินแซนด์วิชตัวแม่มันหยิบก่อนเลยพวกเธอ <laughs> ไม่หรอกแซนด์วิชน้องๆพนักงานตอนนั้นเขายืนบังไงเขาติดป้ายลดราคาพอดีปกติฉันก็ชอบของลดราคาอยู่หรอกพวกเธอแต่อันนี้เขาลดอันที่น้องปื้มชอบกินพอดีไง <laughs> พอได้แซนด์วิชพวกเธอดูน้องปื้มหลงแม่ฉันก็ว่าฉันเรียกพักหนึ่งนะพวกเธอเขานึกว่าแม่ยืนอยู่ตรงนั้นนะพวกเธอดู <laughs> คงนึกว่าขาแม่นะพวกเธอสบายตั้งแต่ตอนกลางคืนหรอกฉันก็เอายาให้กินตั้งแต่กลางคืนแล้วแหละเช้ามาก็กินอีกนอนตื่นกลางวันก็กินยาแล้วจับอาบน้ำตัวเย็นเลยทีเนี้ยพวกเธอเวลาลูกฉันตัวร้อนนะพวกเธอฉันจับอาบน้ำเลยนะฉันไม่เช็ดตัวให้ลูกหรอกพวกเธอเพราะว่าฉันเป็นแม่ยุคใหม่เลี้ยงลูกตามหมอนะพวกเธอ
ไม่สบาย ตื่น ถ้า เพราะ
ได้แซนด์วิชแล้วอยากไปรถอย่างเร็วนะน้องปื้มขอขึ้นรถบอกแม่แกะแซนด์วิชให้ปื้มหน่อยหิวไงพวกเธอเนี่ยน่าจะประมาณบ่ายสามนะตั้งแต่เช้าไม่กินอะไรเลยดูหน้าคนไม่สบายพวกเธอพอได้แซนด์วิชอะยิ้มออกเลยแหละ <laughs> แล้วน้องปื้มเป็นเด็กขี้ร้อนนะพวกเธอขนาดว่าอยู่ในรถอยู่ในแอร์นะลงเซเว่นก็แอร์เย็นนะพวกเธอดูหัวเปียกหมดนอนเปิดพัดลมคือต้องเปิดสองตัวนะตัวเดียวไม่ไหวอีกฝั่งนึงก็ร้อนขนาดว่านอนแอร์ก็ยังไม่ชอบห่มผ้าด้วยนะพวกเธอขี้ร้อนมากน้องปิมเลิกเรียนมาเจอน้องกินแซนด์วิชพูดขึ้นมาเลยอยากกิน <laughs> ฉันก็เลยบอกว่ายังเหลือลูกบนรถก็เหลือแม่ซื้อมาเผื่ออยู่แม่มารับเร็ววันนี้ก็เลยมีเวลาก็เลยบอกว่าไปเติมเงินใส่บัตรไว้ก่อนลูกเผื่อพรุ่งนี้คนมันเยอะน้องปื้มก็ไม่สบายน้องปิมก็ถามว่าแม่วันนี้ไปว่ายน้ำไหมฉันก็เลยบอกว่าก็ไปสิลูกก็ไปทุกวันนั่นแหละน้องไม่สบายน้องก็ไปเฝ้าได้น้องไม่ได้ทำอะไร <laughs> ก่อนขึ้นรถบอกว่าเดี๋ยวหนูเข้าห้องน้ำล้างมือก่อนแม่ขึ้นรถมาได้ถามหาแซนด์วิชเลยพวกเธอน้องปิมอ่ะ <laughs> น้องปิมให้กินไม่เยอะนะออกกำลังกายเดี๋ยวจุกกินแค่ครึ่งนึงพอมีอะไรตกถึงท้องนี่ก็เปลี่ยนชุดบนรถเลยพวกเธอใช้ชีวิตบนรถเป็นส่วนมากหลังเลิกเรียนน่ะมาถึงส่งน้องปิมไปวิ่งออกกำลังกายปกติพวกเธอก็น่าจะเห็นหลายคลิปใช่ไหมน้องปื้มเขาก็จะวิ่งตามพี่เขาพอวันไม่สบายอ่ะพวกเธอนั่งอยู่อย่างนี้อ่ะครึ่งชั่วโมงไม่ยอมลุกไปไหน <laughs> น้องปิมมาช้ากว่าเพื่อนๆพี่ๆไงก็เลยได้วิ่งคนเดียวคนอื่นเขาวิ่งครบหมดแล้วเลยถามว่าคุณครูให้วิ่งกี่รอบน้องปิมบอกคุณครูให้วิ่งครบห้ารอบหลังเลิกเรียนหาอะไรให้น้องปิมทำไงเพราะว่าฉันก็บอกลูกว่าถ้าหนูไม่ว่ายน้ำหนูก็ต้องเลือกทำอย่างอื่นลูกแล้วเด็กสมัยนี้พวกเธอฉันไม่ว่าใครนะลูกฉันเนี่ยถ้าลองไม่มาว่ายน้ำสิดูการ์ตูนดูทีวีดูหน้าจอนะพวกเธออันนี้อย่างน้อยๆก็ให้ดูวันละสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ำมาก็นอนสองทุ่มก็หลับอ่ะพวกเธอฉันก็ไม่ได้บอกว่าฉันเลี้ยงลูกดีนะแต่ฉันก็เลี้ยงในรูปแบบของฉันนั่นแหละลูกใครลูกมันก็เลี้ยงใครเลี้ยงมัน <laughs> แล้วที่ฉันเล่าอ่ะฉันก็ไม่ได้สอนใครด้วยพวกเธอฉันเล่าในสิ่งที่ฉันเลี้ยงลูกนี่แหละให้พวกเธอฟังเนี่ยเห็นไหมน้องปื้มไม่ได้ทำอะไรเนี่ยถ้าไม่ได้เดินเล่นน่ะก็ยังดูหน้าจอแบบนี้แหละพวกเธอเขาไม่สบายด้วยแหละฉันก็เลยให้เขานั่งพักอยู่กับที่เนี่ยน้องปิมว่ายใกล้จะเสร็จแล้วนะอันเนี้ยคุณครูก็ให้ซ้อมโดดสระนี่ไงพวกเธอเผื่อเสร็จเกือบทุ่มอ่ะมืดนะพวกเธอแต่ละวันถึงบ้านถุงที่น้องปิมถือนั่นก็คือถุงข้าวนะพวกเธอกินข้าวบนรถทุกวันนะลูกฉัน